รักร้ายตอนที่ 1 ธุรกิจของเวนิกากำลังไปได้สวย เธอจึงว่าจ้างผู้กันซุปเปอร์สตาร์อันดับต้นๆของประเทศมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่ แต่กลับเกิดปัญหาใหญ่ที่ทำเอาเวนิกาและเมนี่เพื่อนสนิท ซึ่งเป็นผู้ช่วยคนสำคัญถึงกับหัวปวดอย่างแรง รักร้ายตอนที่ 2 เวนิกาเป็นห่วงที่เพื่อนสนิทอย่างเมนี่ยังไม่มาทำงานจึงโทรหา แต่กลับพบว่าปลายสายเป็นเสียงผู้ชายรับ เวนิกาจึงแอบแซวเพราะสงสัยและอยากรู้ว่าผู้ชายของเมนี่คือใครกัน รักร้ายตอนที่ 3 สองเพื่อนซี้เวนิกาและเมนี่เริ่มไม่ลงรอยกัน เวนิกาเริ่มเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของเมนี่จึงพยายามเข้าไปปรับความเข้าใจ แต่เมนี่กลับรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาตนเองจะมีความสำคัญน้อยกว่าเวนิกาเสมอ รักร้ายตอนที่ 4 เวนิการู้สึกประทับใจที่ดังวาดเคยให้กำลังใจและให้คำปรึกษาเรื่องธุรกิจที่ดี จนรอดพ้นปัญหาครั้งใหญ่มาได้ จึงถือโอกาสนี้นัดดังวาดมาทานอาหาร และปรึกษาเรื่องธุรกิจสินค้าตัวใหม่ ที่สำคัญจะขยายเพิ่มการลงทุนแก้ไข แต่ดันเกิดมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกับเมนี่เพื่อนสนิทที่ร่วมตั้งบริษัทด้วยกันมา รักร้ายตอนที่ 5 ดังวาดมาเยี่ยมชมบริษัทของเวนิกาก่อนจะตัดสินใจเรื่องการร่วมลงทุน โดยเริ่มขอข้อมูล โครงสร้างองค์กร และประวัติการทำงาน พนักงานในบริษัททุกคน โดยมีเมนี่พาแนะนำและให้ข้อมูล รักร้ายตอนที่ 6 ธีรกิจกับเวนิกาสนิทสนมกันมากขึ้น เพราะต้องเร่งคุยเรื่องการลงทุนขยายบริษัท และสินค้าตัวใหม่ ความอ่อนเพลียของเวนิกาทำให้ธีรกิจขยันดูแลเอาใจใส่อย่างดี จนเวนิกาแอบหวั่นไหว รักร้ายตอนที่ 7 เวนิกา เซเยส พร้อมใช้ชีวิตคู่กับธีรกิจ จนเกิดงานแต่งงานหวานชื่น ท่ามกลางแห่งความดื่มด่ำ แต่จู่ๆเวนิกาก็โดนเซอร์ไพรส์ใหญ่เล่นงาน เมื่อธีรกิจหายตัวไปในคืนแต่งงาน แถมเธอยังได้รับของขวัญปริศนา รักร้ายตอนที่ 8 หลังจากที่เวนิกาเคยเกิดเรื่องว้าวุ่นใจมากมายในคืนแต่งงานของตนเอง ทำให้ความเชื่อใจในตัวธีรกิจเริ่มน้อยลง จนเริ่มเกิดความหวาดระแวง รักร้ายตอนที่ 9 นับวันปัญหาชีวิตคู่ของเวนิกาและธีรกิจจะยิ่งหนักข้อขึ้น ยิ่งมาโดนสาวแอ๊บแบ๊วมือวางอันดับหนึ่ง เรื่องปั่นประสาทอย่างเจนโจมตีอีก แต่งานนี้เวนิกาพร้อมบวก รักร้ายตอนที่ 10 เมื่อข้อสงสัยในตัวธีรกิจนับวันจะยิ่งมีมากขึ้นทำให้เมียหลวงอย่างเวนิกาต้องเริ่มออกตามหาความจริงเพื่อคลายทุกปมปัญหาที่ค้างคาใจ รักร้ายตอนที่ 11 ปัญหาชีวิตคู่ของเวนิกากับธีรกิจเริ่มมาถึงทางตัน จนดังว่าน้าสาวของธีรกิจต้องออกโรงช่วยเคลียร์แต่เกิดมีปากเสียงกับเวนิกาอย่างหนัก ดังว่าจึงยื่นคำขาดให้ธีรกิจต้องเลือกระหว่างเมียแสนรักหรือน้าผู้มีพระคุณ รักร้ายตอนที่ 12 ความเจ้าชู้ของธีรกิจที่มีโลกหลายใบซ่อนอยู่ ยังคงทำให้เมียหลวงอย่างเวนิกาอดสงสัยไม่ได้ว่าผู้หญิงตัวจริงของธีรกิจคือใคร และใช่คนเดียวกันกับที่ธีรกิจออกไปหาในคืนวันแต่งงานหรือไม่ รักร้ายตอนที่ 13 เวนิกาลุกขึ้นทวงแค้น ชีวิตเวนิกาบอบช้ำอย่างหนักจากการถูกผัวเมียจอมลวงโลกอย่างดังวาดและธีรกิจเล่นงานถึงเวลาที่เวนิกาจะลุกขึ้นทวงคืนทุกความแค้นอย่างสาสม รักร้ายตอนที่ 14 บรรเทาอยากทำให้เวนิกามีความสุข แม้สถานการณ์ต่างๆในชีวิตเวนิกาจะยังเต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่บรรเทาอยากเห็นเวนิกากลับมาสดใสเข้มแข็งเหมือนแต่ก่อน จึงทำทุกทางเพื่อให้เวนิกากลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง รักร้ายตอนที่ 15 ต่อมพิษรักแรงหึงของตัวมัมอย่างดังวาดต้องทำงานหนักมากเมื่อสามีเด็กอย่างธีรกิจแล่นกลับมาเมืองไทยเพื่อมาหานางเอกตัวแม่อย่างเวนิกาที่ใช้โซเชียลเล่นสงครามประสาทใส่จนธีรกิจร้อนรนทนไม่ไหวหอบหัวใจหิ้วรักหวังกลับมาขอคืนดีกับเวนิกาจนทำเอาดังวาดถึงกับหัวร้อนที่ธีรกิจเทโครขอเป็นอิสระจากเมียอย่างดังวาดเจอธีรกิจเล่นสุมไฟใส่เบอร์นี้ดูท่าเกมรักที่เต็มไปด้วยแรงร้ายครั้งนี้คงไม่จบง่ายๆฝากเวนิกาและบรรเทาที่หวังจะปิดเกมร้ายครั้งนี้จะงัดแผนเด็ดอะไรเพื่อล่อแหม่มให้จนมุมที่สำคัญสงครามปั่นประสาทครั้งนี้ใครจะเป็นคนคุมเกม รักร้ายตอนที่ 16 บรรเทาเป็นห่วงเวนิกา บรรเทาเป็นห่วงเวนิกาอย่างมากที่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเป็นเหยื่อล่อให้ธีรกิจคายความจริงทั้งหมดออกมาเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิด รักร้ายตอนที่ 17 ชีวิตของเวนิกาตกอยู่ในอันตรายเมื่อแผนที่จะล่อให้ดังวาดและธีรกิจสารภาพความจริงทุกอย่างถูกจับได้งานนี้ดังวาดธีรกิจคู่ผัวเมียมหาภัยจะจัดการกับเวนิกาอย่างไรเตรียมพบทุกบทสรุปที่ช่องวัน 31